สวัสดีจ้าพี่ๆทุกๆคนเลยนะจ๊ะมาจากฟุตบอลหนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากยูโรปาลีกเวลาตี 3นะจ๊ะแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรนเจอร์นะคะพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านรีบๆเลยนะคะ เข้าปุ๊บรับเสื้อกีฬาปั๊บยังไม่พอโครงการพังหมดเราคืนให้พังหนึ่งตัวเราก็คืนให้มี support พี่ๆตลอดเลยนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่หมดนะจ๊ะยังมีให้ร่วมลุ้นทายสกอร์ทุกๆวันย้ำนะคะ ไม่ได้ทายกันปากเปล่านะจ๊ะทายยังไงตามรายละเอียดได้ในบ้านปัดขวาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาค่ะ ฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดของน้องสองทีมกันก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะจ๊ะทีมผู้มาเยือนชนะ 3 เสมอ 2 นะคะแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องใส่เต็มเหนียวกับโอกาสติด 8 อันดับแรกเพื่อเข้ารอบน็อกเอาท์นะจ๊ะพี่ๆผลงานเจ้าบ้านก็ค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะล่าสุดแพ้ไบรตันคาบ้าน1ประตูต่อ 3 มาขวัญยังเสียอยู่เลยนะจ๊ะต้องมาเจอกับทีมรองจ่าฝูงจากลีกสกอตแลนด์อย่างเรนเจอร์ละจ้ะพี่ๆที่ไร้พ่าย 5 เกมติดต่อกันเสมอ 2 นะจ๊ะ น่าจะสู้ได้ระดับหนึ่งแหละ น้องว่าเกมนี้พาราเปิดแผงเอาเรื่องลุ้นท่านรองไว้ดีกว่านะจ๊ะ หากแพ้เต็มที่สกอร์ไม่น่าขาดจ้ะพี่ๆจ๋า